ครับผมสวัสดีครับช่องเกษตรตามฝันนะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่14นะครับ พฤศจิกายนนะครับ2564นะครับ ครับวันนี้พามา อัปเดตนะครับลูกหมูป่านะครับ ที่ผมได้ถ่ายทำไปตอนนั้นนะครับ ครับ ก ออกครบแล้วนะครับออกหมดทุกแม่แล้วนะครับตอนนี้ ครับ แม่แรกนะครับเบิ้งแม่แรกก่อนนะครับ นี่ครับ แม่แรกตัวนี้ได้ลูกอยู่6ตัวนะครับ นี่ครับ6ตัว นะครับ ครับกระสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ ตอนนี้ก็ เห็นแม่กินห้ำก็เริ่มกินห้ำน้ำแม่แล้วนะครับ นี่ครับ แต่สีดำอยู่4ตัวนะครับสีดำนี่น่าจะได้พ่อนะครับ ครับพ่อเพิ่นสีดำนะครับมาแต่ภูพานนะครับ ส่วนลายๆนี่ก็น่าจะมาทางแม่นะครับ ครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้6ตัวนะครับได้ลูก6ตัวนะครับ ครับพามาเบิ่งคอกที่2นะครับ ครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ได้ลูกอยู่7ตัวนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ดำหมดเลยนะครับตัวนี้สอดคอหมดเลยนะครับ ครับ กะแข็งแรงดีนะครับสมบูรณ์ดีแต่ละตัวนะครับ ครับ ออกมา7ตัวนะครับกะ รอดหมดนะครับรอดหมดแข็งแรงดีนะครับ นี่ครับแม่เขา ครับ นะครับ ดำปืดเลยนะครับ กำลังน่ารักนะครับ แขนอันตันดีนะครับแลนเร็วนะครับ มือนี้มือนึงออกคอกนะครับ ลอดออกหูข้างหลังนี่ผมได้ปิดแล้วนะครับ แลนจับประทันเลยนะครับตัวน้อยแต่ว่าแลนเร็ว นะครับ นี่ครับ <coughs> ส่วนแม่นี่นะครับ <coughs> ครับแม่นี่ได้ลูกหลายกว่าหมู่นะครับได้ลูก9ตัวนะครับ แต่ ตัวนี้ ครับสังหารลูกเจ้าของ หมดทุกตัวนะครับ กัดลูกตายถิ่มหมดเลยนะครับตัวนี้9ตัวนะครับ กัดลูกสี่กินหมดเลยนะครับ ก็ น่าจะ บรอดปีใหม่นะครับ <laughs> เบิ่งแล้วนะครับบ่เลี้ยงลูกนะครับ บ่ฮู้เรื่องนะครับก็คือกัดลูกเจ้าของนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาย่างเบิ่งอีกคอกหนึ่งนะครับ ครับอีกแม่หนึ่งนะครับ ครับ ครับส่วนแม่นี่ได้ลูกอยู่8 ตัวนะครับ ออกลูกมา8 ตัวนะครับ แต่ว่ามีตายอยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ คนตัวที่รอดก็ แข็งแรงดีนะครับนี่ครับ แข็งแรงดี นะครับ8 ตัวตายตัวหนึ่งก็จะเหลือ7นะครับเหลือ7 ตัวนะครับ ก็มีหลายๆอยู่3 ตัวนะครับดำ4นะครับสำหรับแม่นี่ นี่ครับแม่นี่ แข็งแรงดีนะครับ การสรุปแล้วนะครับ ออกลูกอยู่ หมูมีแม่พันธุ์อยู่4 ตัวนะครับ4แม่ออกลูกได้ทั้งหมด30 ตัวนะครับ แต่ว่าก็ได้ สังหารลูกไปอยู่10 ตัวนะครับ สรุปก็คือเหลือลูกหมูป่าอยู่20 ตัวนะครับ ครับ3แม่พันธุ์ได้ลูกอยู่20 ตัวนะครับ ก็ ถ้าหากมีคนสนใจลูกก็จะปล่อยอยู่นะครับ ท่านใดก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ครับใครอยากไปเลี้ยงไป ทดลองเลี้ยงเบิ้งนะครับ ครับ ก็ กินง่ายๆนะครับกินต้นกล้วยกินผักอีเศษตามบ้านเฮานะครับน้ำนาเฮา ตัดต้นกล้วยเฮาก็เอาต้นกล้วยมาให้มันกินนะครับ ครับ ก็สรุปแล้วเหลือลูกอยู่20นะครับ20 ตัวนะครับ แม่นี่ก็ได้ลูกหลายกว่าหมู่นะครับ ออกลูกเลี้ยงกันเลยนะครับ6 7 8 9นะครับแต่ละตัว นะครับ6 7 8 9กำลังเล่นกำลังซนอยู่นะครับ อันนี้ก็ ลุยหอด ล้างแม่นะครับ <laughs> ครับ สมบูรณ์ดี นะครับ นี่ครับพ่อพันธุ์เขานะครับ พ่อพันธุ์มาจากภูพานนะครับ พ่อพันธุ์สีดำนะครับ ก็ เขียวก็กำลังเริ่มออกแล้วนะครับ กำลังเริ่มออกแล้ว ง่าย อันนี้ก็แม่พันธุ์2 ตัวนะครับ